ตัวแสบอยู่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เจสสิก้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อจัสมินค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเจสสิก้าค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เช้านี้นะคะ การเพิ่งไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ กลับมาตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็เช้านี้อากาศแบบว่าหนาวมากนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดแปด องศานะคะ หลังจากที่อากาศดีมาอาทิตย์ที่แล้วเนาะ อากาศก็อากาศลดลงอาทิตย์นี้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะเมื่อเช้านี้ เพราะว่ายุ่งกันมาก ยุ่งแบบเตรียมตัวพาเด็กๆไปโรงเรียนนู่นนี่นั่นนะคะ <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาเนาะ ก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว การก็กำลังจะไปออกกำลังกายนะคะ พอดีอาทิตย์นี้บอกกับตัวเองว่าจะออกกำลังกายนะคะ จะเริ่มออกกำลังกาย เพราะ เอ่อ ก็คือลดหน้าท้องนะคะ <laughs> เนาะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นกันทุกคนนะคะ ลดหน้าท้องอันนี้หลังคลอด หลังจากที่คลอดเด็กๆมาตั้งแต่เจสสิก้านี่ก็ตอนนี้ห้าจะห้าขวบแล้วนะคะ สี่ขวบกว่านะคะ ก็หน้าท้องยังไม่ได้ลด ยังไม่ลดเลยนะคะ หลังจากที่คลอดมาเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาจริงเอาจังสักทีเนาะ ก็เลยออกกำลังกายนะคะ ก็อาทิตย์นี้ก็เพิ่งเริ่มอาทิตย์นี้เนาะ วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ การก็วิ่งด้วยนะคะ ออกกำลังกายออกไปวิ่ง ก็วันละสาม สามกิโลนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งสี่กิโลเนาะ แล้วก็ทุกวันก็ออกกำลังกายลดหน้าท้องนะคะ ทุกวัน ก็ยกเว้นวันอังคาร <laughs> เพราะว่าเป็น <laughs> วันแรกที่ออกคือวันจันทร์ แล้ววันอังคารนี่คือปวดมาก ก็เลยเออพักหนึ่งวันนะคะ แล้วก็พุธพฤหัสแล้วก็วันนี้นะคะ อีกวันหนึ่ง ก็เดี๋ยวยังไงกันก็จะไปออกกำลังกายแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้การก็จะเอาถุงนี่นะคะ ถุงบริจาคเสื้อผ้า เอาไปวางไว้หน้าบ้านเนาะ นี่เป็นถุงบริจาคเสื้อผ้า เขาจะเอามาหย่อนลงตรงประตูนะคะ ในถุงไอ้ตรงกล่องเนี่ยค่ะ กล่องจดหมายเนาะ มาหย่อนไว้ที่บ้านเรานะคะ การก็เอานี่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ก็การก็เอาเสื้อผ้าที่จะบริจาคเสื้อผ้าเด็กๆ ของที่ไม่ใช้แล้วอะไรพวกนี้นะคะก็บริจาคใส่ถุงไปตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปวางไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวเขาก็จะมา มาเก็บไปเนาะ เขาบอกให้มาวางไว้ตั้งแต่แปดโมง แปดโมงเช้าถึงแปดโมงเย็นนะคะ แต่การก็ลืม <laughs> ลืมเอามาวางไว้เนาะ ไม่รู้เขาจะมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะวางไว้บน บนถุงขยะดี อืม อืม วางไว้บนถังขยะแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่รู้เขาจะมองเห็นไหม นี่เนาะถังขยะหน้าบ้าน กินอีกแล้วนะคะวันนี้ อาหารกลางวันเราแวะมาที่ Garden Center เรามากินลาเต้นะคะ อันนี้เป็นเค้ก เค้กและลาเต้ เดี๋ยวรออาหารกลางวันนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะกินซุป อันนี้ซุปผักนะคะ ส่วนคุณผู้ชายกินพานีนี่นะคะ ของหวานมาแล้วจ้า bread and butter pudding ค่ะ ตอนนี้การก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็ที่ไป Garden Center มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้ดอกไม้มาด้วย เป็นดอกซิคแมนนะคะ นี่นะคะ สองอันนะคะ สีชมพูอ่อนๆ แล้วก็สีขาวนะคะ ดูสิคะใบแบบว่า คนละแบบเลยนะคะ ดอกไม้ดอกไม้พันธุ์เดียวกันนะคะ แต่มีแบบให้เลือกแบบหลายสีมากสวยทั้งนั้นเลยนะคะ ไว้ปลูกช่วงหน้าหนาวเนาะ การมีอยู่ประมาณสองต้นนะคะ แต่ว่าปลูกไว้ในบ้านเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วก็สวยงามดีนะคะ ก็เลยซื้อมาปลูกเพิ่มอีก เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ก็ออกไปรับเด็กๆแล้วนะคะ อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ กันก็จะออกไปรับเด็กๆเนาะ แป๊บๆเดียวแบบเวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ <laughs> อยู่บ้านถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปทำงานนี่คือแบบเวลาไปแป๊บเดียวไปส่งเด็กๆเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็ต้องไปรับเด็กๆอีกแล้ว คือวันหนึ่งคือผ่านไปเร็วมาก <laughs> ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ไปรับเด็กๆแล้ว ตอนนี้จัสมินก็ทำความสะอาดห้องนอนอยู่เนาะ กำลังเก็บของเล่น เก็บตุ๊กตาใส่ตะกร้านะคะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จัสมินก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ของเล่น ก็ยังมี <laughs> ยังมีเศษของเล่นอยู่ นี่ลูกข้างล่างนะลูก เนาะ เก็บให้หมดลูก นี่นะคะ เจสสิก้า ตัวแสบอยู่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เจสสิก้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Said.
ตัวแสบ
สวัสดีค่ะ
ทำดีๆสิคะ ทำดีๆ
Daddy. Mommy. สวัสดี
I closed his one.
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Goo goo.
Go, go,
So far, this is a one, this is a two, this is a three, this is a four, this is a five, this is a six, this is a seven, this is an eight, that's a nine, and that's a ten.
Nanny.
That's eleven, that's twelve, that's thirteen, that's fourteen, that's fifteen, that's sixteen, that's seventeen, that's eighteen, that's nineteen, that's twenty. Bye.
ไหนลองหนึ่งถึงยี่สิบหน่อยสรุปหนึ่ง
Huh?
หนึ่งสองสาม
Hi guys, I'm doing nail polish.
Uh,
I'm doing nail polish.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
Nail polish is not bad at all.
สิบยี่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสี่
สิบสอง
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เย้ <laughs> เก่งจังเลยค่ะ
Bye bye.
ตอนนี้จัสมินทาเล็บให้มามีเนาะ <laughs>
E.
เจสสิก้าถือ กล้อง
No red, no not red.
เจสสิ
I said no, not red. I blue on the other hand and red on the other hand. Okay? Red on the other hand, I said. Red on the other hand.
ก็สีทาเล็บเป็นสีของเด็กๆนะคะ เจสสิ ก้า ไม่เอาหรอก
I hate you, Jasmine.
เจสสิก้า
I hate that because she's gonna do red everywhere. I don't want red.
มามีไม่เอาบลูหรือไม่เอา
Uh, can I, can I play it on the T V?
I need more nail polish.
จัสมินทาเล็บให้มามี เป็นสีทาเล็บของเด็กๆนะคะ
Mm.
ก็คืออาบน้ำมันก็ออกนะคะ ล้างก็ออก
No, she's got blue on it. Change blue. On.
I am really, really, really good.
Jasmine,
เจสสิก้าก็จะพยายามมาทา
Aya.
ทาอีกอีกมืออีกข้างหนึ่ง ได้ละ มีเสริมสวยจนถึงบ้าน <laughs> มีเสริมสวยมาทำให้ถึงบ้านนะคะ
Lovely you are.
อันนี้อีกมือหนึ่ง <laughs> อีกนิ้วหนึ่งนะคะ
Cause um, I want Jacob to do the other hand.
ค่ะ วันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ
Not possible.
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เจสสิก้าเห็นกล้องไม่ได้เลย <laughs> ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
I maybe.
thumb up นะคะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์ให้นะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะ
I do.
เดี๋ยวยังไงก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ยังไงก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังลูกแจ๊กะ บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs> อืม <laughs>